เพชรเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญมากๆในเกม Guardian Tales เพราะเราจะต้องใช้เพชรเหล่านี้ในการกดกาชาหาฮีโร่และอาวุธประจำตัวใช้ในการเล่นต่อเมื่อพ่ายต่อศัตรูในด่านระดับสูงและใช้ในการซื้อ costume สุดน่ารักมาเก็บสะสมให้ครบคอลเลกชันซึ่งในเกมมีคอนเทนต์มากมายที่พร้อมจะแจกเพชรไปให้เราใช้กันแบบฟรีๆเพื่อให้เพื่อนๆไม่พลาดเพชรจากทุกซอกทุกมุมภายในเกมวันนี้ผมจึงได้รวบรวม ยี่สิบ วิธีการหาเพชรจากในเกม Guardian Tales มาให้แล้วครับจะมีวิธีอะไรบ้างนั้นเราไปดูกันเลย วิธีแรกคือการผ่านด่านต่างๆทั้งหมดภายในเกมครับโดยถ้าเพื่อนๆสามารถทำเงื่อนไขตามที่กำหนดของด่านได้สำเร็จก็จะได้รับดาวประจำด่านและเพชรมาทันทีโดยถ้าเป็นด่านที่มีสามดาวก็จะมีเงื่อนไขคือผ่านด่านให้ได้เก็บเหรียญม่วงให้ครบและเก็บชิ้นส่วนดวงดาวให้ครบส่วนด่านที่มีแค่หนึ่งดาวจะมีเงื่อนไขเดียวคือผ่านด่านให้ได้เป็นพอถ้าเพื่อนๆเก็บดาวได้ครบทุกด่านนี้บอกเลยว่าได้เพชรมาเยอะพอตัวเลยล่ะครับดังนั้นช่วงแรกแนะนำให้เพื่อนๆผ่านด่านเนื้อเรื่องไปให้ได้ไกลที่สุดเลยครับ วิธีที่สองคือการผ่าน dungeon รอยแยกต่างๆให้ครบซึ่ง dungeon รอยแยกจะมีทั้งหมดเจ็ดประเภทคือ dungeon ทอง dungeon ค่าประสบการณ์ dungeon ไอเทม dungeon หินปลุกพลัง dungeon skill dungeon ลุยเดี่ยวและ dungeon ลดความเสียหายโดย dungeon แต่ละประเภทก็จะมีด่านย่อยอยู่ในนั้นอีกหลายสิบด่านถ้าเราผ่านด่านได้เมื่อไหร่ก็จะได้รับเพชรมาทันทีครับซึ่ง dungeon เหล่านี้นั้นไม่ยากเลยและเราจำเป็นต้องไต่ไปให้ถึงด่านที่สูงที่สุดเพื่อฟาร์มไอเทมให้ได้เยอะที่สุดกันอยู่แล้วดังนั้นใครเพิ่งเริ่มเล่นผมขอแนะนำให้ไต่ dungeon รอยแยกก่อนเลยครับได้ทั้งเพชรและของอัพทีมแบบนี้บอกเลยว่าคุ้มมากกับกาแฟที่เสียไปในช่วงต้นเกมครับ วิธีที่สามคือสะสมอุปกรณ์ต่างๆให้ครบคอลเลกชันโดยเมื่อได้รับอุปกรณ์ใหม่มาข้อมูลของอุปกรณ์นั้นจะถูกบันทึกลงในคอลเลกชันซึ่งพอเราเข้าไปในคอลเลกชันปุ๊บเราก็จะได้รับเพชรมาโดยทันทีถ้าสามารถสะสมอุปกรณ์ทุกชิ้นในทุกระดับดาวได้เราก็จะได้รับเพชรจำนวนมหาศาลมาใช้งานกันอย่างชิวๆเลยล่ะครับทว่าการนำอุปกรณ์จำนวนเยอะๆมาอัพดาวเพื่อทำคอลเลกชันนั้นจำเป็นต้องใช้ทองจำนวนมหาศาลดังนั้นสำหรับผู้เล่นใหม่ผมขอแนะนำให้ค่อยๆสะสมอุปกรณ์ไปเรื่อยๆก่อนจะดีกว่าครับแล้วถ้าขาดเพชรจริงๆค่อยมาอัพดาวอุปกรณ์เพื่อรับเพชรไปเติมส่วนที่ขาดซึ่งในคอลเลกชันอุปกรณ์ไม่ได้มีแค่อาวุธโล่และเครื่องประดับแต่ยังรวมถึงการ์ด relic ของสะสมและ costume ต่างๆอีกด้วยดังนั้นถ้าได้ของใหม่มาแล้วก็อย่าลืมแวะมารับเพชรกันด้วยนะครับ วิธีที่สี่คือสะสมคอลเลกชันตัวละครครับโดยเมื่อเราได้รับฮีโร่ใหม่และทำการอัปเกรดพวกเขาจนสำเร็จตามเงื่อนไขที่กำหนดเราก็จะได้รับเพชรมาจำนวนหนึ่งซึ่งถ้าเราได้ฮีโร่ใหม่มาเยอะๆและอัปเกรดให้ครบเงื่อนไขได้ บอกเลยว่าได้เพชรมาเยอะพอตัวเหมือนกัน แต่วิธีการนี้ต้องใช้เวลาในการรวบรวมฮีโร่จากการกดกาชา และต้องใช้ทรัพยากรในการอัปเกรดเยอะพอสมควร กว่าจะอัปเกรดได้ครบตามเงื่อนไขที่กำหนด ดังนั้นสำหรับผู้เล่นใหม่ ช่วงแรกให้เน้นอัพฮีโร่ทีมหลักให้เก่งแบบสุดๆไปก่อนเลยครับ จากนั้นค่อยนำทรัพยากรที่เหลือมาไล่อัปเกรดฮีโร่อื่นๆ เพื่อรับเพชรจากคอลเลกชันต่อไปนะครับ วิธีที่ ห้า คือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เกมจัดขึ้น โดยทุกๆ สอง อาทิตย์ ตัวเกมจะมีการอัปเดตกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาให้เราได้ร่วมสนุกกัน ซึ่งกิจกรรมโดยส่วนใหญ่ เราจะต้องสะสมแต้มที่ได้จากการไปเล่นในคอนเทนต์ต่างๆ มาเล่นมินิเกมเพื่อแลกไอเทม โดยของรางวัลที่ได้นั้นจะมีตั้งแต่ทรัพยากรธรรมดา ไปจนถึงทรัพยากรสุดหายาก ซึ่งของรางวัลสุดล้ำค่าหนึ่งในนั้นก็คือเพชรจำนวนหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นอย่าลืมเล่นคอนเทนต์ประจำวันต่างๆภายในเกม เพื่อเอาแต้มมาเข้าร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับ วิธีที่ หก คือเช็คจดหมายและเช็คชื่อประจำวันครับ โดยในส่วนของจดหมายนั้น แต่ละวันระบบจะมีการส่งกาแฟมาให้กับเราเพื่อใช้ในการเล่นคอนเทนต์ต่างๆ ซึ่งบางครั้งก็จะมีเพชรส่งมาพร้อมกับกาแฟด้วย อาจจะไม่เยอะมาก แต่ถ้ารวมกันหลายๆฉบับก็ได้เพชรมาเยอะใช้ได้อยู่นะครับ ดังนั้นอย่าลืมมารับจดหมายเหล่านี้ก่อนที่มันจะหมดอายุด้วยนะ ในส่วนของการเช็คชื่อประจำวันนั้น เราจะได้เพชร หนึ่งพัน เม็ด เมื่อเช็คชื่อครบ สิบสี่ ครั้ง และจะได้เพชรมา สองพันเจ็ดร้อย เม็ด เมื่อเช็คชื่อครบ ยี่สิบแปด ครั้งครับ อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ถ้ามาเช็คชื่อเป็นประจำอยู่แล้ว ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย เช็คชื่อได้ครบตามกำหนดเมื่อไหร่ ก็เตรียมรับเพชรไปใช้งานกันได้เลย วิธีที่ เจ็ด คือ รับเพชรผ่าน World Clear Pass โดยเมื่อเพื่อนๆ สามารถเคลียร์ World ต่างๆ จนจบได้แล้ว เราก็จะสามารถมารับรางวัลต่างๆ ใน World Clear Pass ได้ ซึ่งของรางวัลหลักๆ ที่มีแจกใน World Clear Pass เลยก็คือ เพชรจำนวนมหาศาล ดังนั้นถ้าผ่าน World ได้แล้ว อย่าลืมมารับเพชรกันด้วยนะครับ แล้วถ้าอยากได้เพชรเพิ่มแบบคุ้มๆ จะเติมเงินซื้อ World Clear Pass เพิ่มเติมก็ได้ นอกจากจะได้เพชรแล้ว ยังได้สนับสนุนผู้พัฒนาเกมอีกด้วยนะครับ วิธีที่ แปด คือทำภารกิจรายวันให้เสร็จทุกวันครับ โดยตัวภารกิจรายวันจะมีอยู่ สอง ภารกิจที่เมื่อทำเสร็จแล้วเราจะได้รับเพชรมา คือลงเล่นในโคลอสเซียม และเช็คชื่อกิลด์ โดยถ้าเราทำทั้ง สอง ภารกิจเสร็จ ก็จะได้รับเพชรมาจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบ เม็ดต่อวัน อาจจะดูน้อย แต่ถ้าทำทุกวันเดือนหนึ่งเราก็จะได้เพชรมากว่า สองพัน เม็ดเลยนะครับ ดังนั้นอย่าลืมมาทำภารกิจรายวันง่ายๆเหล่านี้ให้เสร็จด้วย วิธีที่ เก้า คือทำภารกิจมือใหม่และภารกิจท้าทายไปเรื่อยๆ ซึ่งทั้งภารกิจมือใหม่และภารกิจท้าทายจะมีความหลากหลายมาก และเมื่อทำสำเร็จมันก็จะมอบไอเทมต่างๆมาให้กับเรา ซึ่งหนึ่งในของรางวัลเหล่านั้นก็คือเพชรจำนวนหนึ่ง ดังนั้นถ้าว่างจากการผลาญกาแฟหรือลงคอนเทนต์ต่างๆแล้ว ลองแวะมาดูภารกิจเหล่านี้และไล่ทำดูเพื่อเก็บเพชรก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาจะปล่อยเอาไว้ก่อนก็ได้ครับ วิธีที่ สิบ คือลงโคลอสเซียมให้ได้ rank ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ โดยในวันอาทิตย์เวลา ห้าทุ่มของแต่ละสัปดาห์โคลอสเซียมจะทำการสรุปคะแนนและมอบเพชรให้กับเราตาม rank ที่ทำได้ โดยยิ่ง rank ของเราสูงมากเท่าไหร่ เพชรที่ได้ก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นด้วย สำหรับผู้เล่นใหม่ไม่ต้องซีเรียสเรื่องแพ้ชนะ หรือซีเรียสเรื่องการไต่ rank ไปให้ถึง top สิบ ขอแค่ลงไปเล่นและไต่ rank ไปให้ได้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อรับเพชรก็พอครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆฟาร์มทรัพยากรมาอัปเกรดทีมอย่างต่อเนื่อง บอกเลยว่าตัว rank จะค่อยๆดีขึ้นในทุกๆสัปดาห์อย่างแน่นอนครับ วิธีที่ สิบเอ็ด คือลงเล่น Arena และ Co-op เท่าที่ไหวครับ โดย Arena จะเป็นการต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นแบบเรียลไทม์ ส่วน Co-op จะเป็นการผ่าน dungeon ร่วมกับเพื่อนๆจากทั่วโลกแบบเรียลไทม์ ซึ่ง Arena และ Co-op จะต้องใช้ skill play และฮีโร่ที่ดีพอตัว ถึงจะสามารถลงไปเล่นได้แบบสบายๆ และที่สำคัญคือทั้งสองโหมดนี้จะเปิดแค่ในช่วงเวลาที่กำหนดเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่า สอง โหมดนี้ให้เล่นเท่าที่ไหวและตรงกับเวลาว่างของเราครับ ถ้าเวลาว่างเราไม่ตรง หรือฮีโร่ของเรายังไม่พร้อม ก็เน้นเล่นแค่เสาร์อาทิตย์ และเน้นลงเล่นให้พอได้เพชรมาจำนวนหนึ่งก็โอเคแล้วครับ เอาไว้จัดสรรเวลาว่างได้แล้ว หรือฮีโร่เก่งพอที่จะไต่ rank ได้แล้ว ค่อยมาเล่นจริงจังกันอีกทีก็ไม่สาย โดยในวันอาทิตย์เวลา ห้าทุ่มของแต่ละสัปดาห์ Arena และ Co-op จะทำการสรุปคะแนน และมอบเพชรให้กับเรา เช่นเดียวกันกับโคลอสเซียมนะครับ วิธีที่ สิบสอง คือเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในกิลด์ครับ โดยในทุกๆวันเราจะต้องเข้ามาที่กิลด์เพื่อทำการเช็คชื่อ ซึ่งจะมีการเช็คชื่ออยู่ สอง วันที่เราจะได้เพชรมาจำนวนหนึ่งด้วย ดังนั้นการเช็คชื่อกิลด์จึงถือว่าจำเป็นมากเลยล่ะครับ แล้วพอเช็คชื่อเสร็จแล้ว เราก็มาดูต่อว่าตอนนี้ในกิลด์กำลังมีกิจกรรมอะไรอยู่ โดยกิจกรรมที่จะมอบเพชรจำนวนมากให้กับเราเลยก็คือ Raid Boss ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราและเพื่อนร่วมกิลด์จะต้องช่วยกันกำจัดบอสแข่งกับกิลด์อื่นๆ โดยยิ่งอันดับของกิลด์สูงมากเท่าไหร่ เพชรที่ได้ก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นเท่านั้นด้วย ซึ่งนอกจาก Raid Boss ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆ ที่มาพร้อมกับของรางวัลสุดหรูจัดขึ้นสลับกันไปตามระยะเวลาที่กำหนดอีกด้วยนะครับ ดังนั้นเช็คชื่อเสร็จแล้วก็อย่าลืมแวะมาทำกิจกรรมกิลด์กันด้วยนะครับ วิธีที่ สิบสาม คือเข้าเล่น Boss Rush และทำแต้มให้ได้มากที่สุดครับ โดยในโหมดนี้เราจะต้องเข้าปะทะกับบอส สาม ตัว ด้วยทีมฮีโร่ที่ไม่ซ้ำกัน สาม ทีม เพื่อทำแต้มให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อกำจัดบอสครบ สาม ตัวแล้ว ระบบก็จะทำการสรุปคะแนนออกมาให้เราไปรับรางวัล โดยยิ่งคะแนนรวมของเราสูงมากเท่าไหร่ ของรางวัลที่ได้ก็จะยิ่งเยอะมากขึ้นตามไปด้วย ซึ่งเพชรก็เป็นหนึ่งในของรางวัลในโหมด Boss Rush ด้วย สำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะยากไปสักหน่อยกับการทำแต้มไปให้ถึง แต่ผมก็อยากให้เพื่อนๆ มาลองพิสูจน์ฝีมือของตนเอง และพิสูจน์ความแข็งแกร่งของทีมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะทำแต้มรวมได้มากพอที่จะรับเพชรครับ เพราะต่อให้แต้มไม่ถึงพอที่จะรับเพชร แต่เพื่อนๆ ก็ยังจะได้รับตราสัญลักษณ์ของนักล่า ไปใช้แลกผลึกแห่งดวงดาว มาปลุกพลังฮีโร่เลื่อนขั้นต่อไปนั่นเอง ดังนั้นต่อให้ไม่อยากได้เพชร ก็ควรจะต้องมาลงเพื่อฟาร์มตราสัญลักษณ์ของนักล่าครับ ซึ่ง Boss Rush จะเปลี่ยนซีซั่นไปทุกๆ สิบสี่ วัน ดังนั้นอย่าลืมมาลงเล่นกันด้วยนะครับ วิธีที่ สิบสี่ คือไต่ลิฟต์อวกาศครับ โดยลิฟต์อวกาศจะเป็น dungeon ไต่หอคอย ที่เราจะต้องตะลุยด่านไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งแต่ละชั้นเมื่อเราผ่านได้แล้วก็จะได้รับรางวัลต่างๆมา ซึ่งหนึ่งในรางวัลเหล่านั้นก็คือเพชรนั่นเอง ที่เด็ดคือระหว่างการไต่หอจะมีชั้นพิเศษ ซึ่งเป็นการเล่าประวัติศาสตร์อันแสนลึกลับของ Guardian Tales มาคั่นกลาง ซึ่งชั้นพิเศษนี้จะแจกเพชรให้เราแบบจุกๆถึง ห้าร้อย เม็ดเลยทีเดียวขอบอกเลยว่าถ้าผ่านลิฟต์อวกาศได้หมดทุกด่านก็จะได้เพชรมาหลายพันเม็ดเลยแหละครับ ซึ่งผู้เล่นใหม่จะมาไต่ลิฟต์อวกาศทีละนิดทีละหน่อย หรือรอทีมเทพแล้วมาไต่ทีเดียวก็ได้ แต่ส่วนตัวผมจะดองเอาไว้ครับ เพื่อสำรองเอาไว้เพื่ออยากกดกาชาแล้วเพชรขาดจะได้มาไต่เอาเพชรเพิ่มเติมไปกดครับ วิธีที่ สิบห้า คือผ่านเขาวงกตเขาวงกตธาตุและหอคอยปราสาทลอยฟ้าครับ โดยบนปราสาทลอยฟ้าจะมี dungeon พิเศษทั้ง สาม นี้อยู่ ซึ่งเราจะต้องลงไปเล่นเพื่อรับไอเทมและทรัพยากรต่างๆมาใช้งาน โดยหนึ่งในของรางวัลที่เด็ดที่สุดก็จะเป็นเพชรนั่นเอง แต่ใช่ว่าด่านเหล่านี้นั้นจะผ่านกันไปได้ง่ายๆนะครับ เพราะมันจะมีเงื่อนไขในการผ่านและมีความยากของมันอยู่ ใครที่ว่างจากภารกิจหน้าที่การงาน และเคลียร์ quest ต่างๆในเกมจนหมดแล้ว มาไล่เคลียร์ dungeon เหล่านี้ก็ได้นะครับ ท้าทายดีเหมือนกัน วิธีที่ สิบหก คือตามหา เอ็น พี ซี แลกเปลี่ยน เอส เอ็น เอส Face Break ครับ โดยในระหว่างที่กำลังเดินทางไปใน world ต่างๆ เราจะมีโอกาสได้พบกับเหล่า เอ็น พี ซี ที่เราสามารถพูดคุย หรือทำภารกิจต่างๆให้สำเร็จเพื่อแลกเปลี่ยน เอส เอ็น เอส กันได้ ซึ่ง เอส เอ็น เอส นี้นอกจากจะเอาไว้ดู feed ข่าวสุดปั่นของพวกเขาแล้ว หากเราสะสม เอส เอ็น เอส ของ เอ็น พี ซี ได้ครบตามที่กำหนด ก็จะได้รับเพชรมาเป็นของรางวัลเพิ่มเติมทันที ดังนั้นเวลาลุย world ต่างๆ อย่าลืมพูดคุยและสำรวจให้รอบทิศด้วยนะครับ หรือถ้าไม่ใช่สายสำรวจก็ลองตามหาไกด์ใน YouTube ดูก็ได้นะครับ วิธีที่ สิบเจ็ด คือเล่นโหมดคณะสำรวจเพื่อทำคะแนนในแต่ละเขตให้ครบครับ โดยในโหมดคณะสำรวจเราจะต้องลงไปกำจัด monster ต่างๆ ในสถานที่ทดสอบของแต่ละเขตให้ได้แต้มครบตามที่กำหนด พร้อมทั้งออกตามหาของสะสมประจำเขต และทำเงื่อนไขลับให้สำเร็จเพื่อรับคะแนนเขตมา โดยเมื่อเราสะสมคะแนนเขตได้ครบตามที่กำหนด เราก็จะได้รับรางวัลต่างๆมา ซึ่งหนึ่งในรางวัลเหล่านั้นก็คือเพชรนั่นเองครับ สำหรับวิธีนี้ผู้เล่นใหม่อาจจะยังเล่นไม่ได้ในทันที เพราะต้องผ่าน quest รองใน world ที่ สิบสาม ก่อน เพื่อปลดล็อกโหมดคณะสำรวจครับ ดังนั้นวิธีนี้ไม่ต้องรีบ แต่ถ้าเล่นไปถึงแล้วก็อย่าลืมไปทำ quest เพื่อปลดล็อกด้วยนะครับ เพราะต่อให้ไม่อยากได้เพชรก็ต้องไปเล่นโหมดคณะสำรวจเพื่อหา relic มาให้ฮีโร่ใส่อยู่ดีนะครับ วิธีที่ สิบแปด คือสะสมคอลเลกชันในฟาร์มครับ โดยในฟาร์มจะมีมินิเกมที่เราสามารถตกปลาและเลี้ยง monster ได้อยู่ โดยสำหรับปลานั้นเราจะได้รับเพชรมาก็ต่อเมื่อ ปลาที่เราตกได้มีความยาวสูงสุดตามที่กำหนด ส่วน monster เราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มค่าความสนิทให้ครบ หนึ่งร้อยซะก่อนถึงจะรับเพชรได้ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆปลดล็อกระบบฟาร์มเมื่อไหร่ก็อย่าลืมมาตกปลาเลี้ยง monster กันด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งแหล่งเพชรชั้นดีช่วง end game เลยล่ะ วิธีที่ สิบเก้า คือดูวิดีโอปราสาทลอยฟ้าครับ โดยที่โรงแรมบนปราสาทลอยฟ้าจะมีวิดีโอการ์ตูนเรื่องสั้นต่างๆให้เราได้ดูกัน ซึ่งจะมีทั้งวิดีโอฮาๆที่เราสามารถดูได้เลย และวิดีโอที่ต้องไปค้นหาใน world ต่างๆให้พบก่อนถึงจะดูได้ ได้ทั้งความสนุกเฮฮาและเพชรแบบนี้ บอกเลยว่าเพื่อนๆทุกคนไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ วิธีที่ ยี่สิบ คือรับของขวัญจากเจ้าหญิงน้อยครับ โดยเมื่อเราเข้าเกม เธอจะทำการแบกกล่องสมบัติที่มีไอเทมเล็กๆน้อยๆมามอบให้กับเรา ซึ่งสมบัติที่มีค่าที่สุดในกล่องนั้นก็คือเพชรจำนวนเล็กน้อยนั่นเอง ถึงจะได้ไม่เยอะและอาจจะไม่ได้ตลอด แต่อย่างน้อยก็เป็นวิธีการได้เพชรที่ง่ายที่สุด และแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ดังนั้นเข้าเกมมาปุ๊บ อย่าเมินเจ้าหญิงน้อย และเปิดกล่องสมบัติของเธอกันด้วยนะครับ และนี่ก็คือ ยี่สิบ วิธีการหาเพชรจากในเกม Guardian Tales นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยทำให้เพื่อนๆ รวบรวมเพชรฟรีจากในเกมมาใช้งานกันได้ง่ายขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กดซับช่อง PDEsterTH เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และพัฒนาคลิปดีๆต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ